เพื่อน เจอยามใดดีใจนำหนักจ้า ไฮไลท์ของคลิปนะคะ ป่าไม้ใช้ไลอีกแล้วจ้ะ เจอแต่เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ เพื่อนๆ ดอกเพิ่นใหญ่เพิ่นงามแฮงนะจ๊ะ จุกรู ขอบคุณเด้อจ้ะที่เกิดมา ให้ลูกให้หลานได้เจอ ได้เดินเจอเนาะจ้ะ ไฮไลท์นะคะ เพื่อนๆ ป่านี้เจอแต่เห็ดแฮกเสือเนาะจ้ะ เพื่อนๆ ปั่นมาเรื่อยๆ จักรยานก็ได้นะคะ หลังจากกินข้าวแล้ว กินน้ำนะจ๊ะ สูบโอโซนของธรรมชาติค่ะ ดุดป่าเขามาจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มีดอกเดียวจ้ะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้กะน้ำเว้าบ่อยอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นกะมีรสชาติโดยส่วนตัวน้ำให้เพิ่นไปเลยจ้ะว่า 5 ดาว แซ่บจ้ะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดคือบ่ให้ดื่ม บ่ให้กินเห็ดนี่ดื่มกับแอลกอฮอล์นะคะ แต่น้ำถ่ายลงให้เพื่อนๆ เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะ บ่ได้เก็บไปนะคะ เพราะว่าเห็นอยู่ดอกเดียวจ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เมื่อกี้ปั่นจักรยานมา น้ำห่อกับห่อข้าวมานำนะจ๊ะ กินง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เผ็ดนะคะ พอดี แนมมาขาวๆ เลยฟ้าวยางมาเบิ่งจ้ะ เป็นเห็ด แต่ภาษาบ้านเฮาจ้ะ เห็ดหูหนูขาวจ้ะเพื่อนๆ เอ้ย ที่เขาเอามาใส่ยำนะจ้ะเพื่อนๆ น้ำบ่ค่อยได้เว้าละ จำชื่อบ่ได้ ถ้าน้ำเว้าผิดก็ขอโทษด้วยจ้ะ เห็ดดอกกะหล่ำจ้ะ เห็ดชนิดนี้ก็แซ่บคือกันนะคะ เอาไปต้มน้ำแล้วก็เอามายำจ้ะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาลงแล้วก็เอามาทำเป็นยำเหมือนเห็ดบ้านเรานะจ๊ะ แต่น้ำบ่ได้เก็บนะคะ อัปเดตป่านี้มีแต่เห็ดนี่จ้ะ เห็ดผึ้งยังบ่ทันพ้อพอดอกอยู่จ้ะ เพื่อนๆ ย่างเข้ามา มาพ้อพอดีจ้ะ เป็นแฮกเซอร์นะคะ ดอกยังอ่อนๆ อยู่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้น้ำว่าน้ำสิบ่เอานะคะ พอดีมาพ้อหมู่เพิ่นแล้วจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เมื่อกี้น้ำย่างผ่านมา ที่น้ำบอกว่าบ่เอานะคะ ก็พ้อหมู่เพิ่นแล้วก็เปลี่ยนใจจ้ะ เพราะว่าดอกเพิ่นอ่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ มีพี่ที่น้ำเคยไปถ่ายสวนผักเพิ่นแนะนำได้เห็ดผึ้งเนาะจ้ะ น้ำก็โทรไปถามพี่เพิ่น ถ้าเพิ่นสิเอาน้ำก็เอาไปให้เพิ่นจ้ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักกินอยู่จ้ะเห็ดนี่ นี่จ้ะเพื่อนๆ ตุปุอยู่จ้ะ เพื่อนๆนี่จ้ะ ขอให้ถ่ายโดนๆนี่ด้วยจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึ่ง สองดอกนี้ น้ำจะปล่อยเพื่อนจ้ะ เพื่อว่า ได้มาอีกอะถือว่า โชคดีจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นน้อยหลายน้ำก็บ่อยากเก็บจ้ะ นี่ค่ะ ดอกซ้ำนี้นะโอเคอยู่ จ้า ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาจ้ะเพื่อนๆ ว่ายน้ำมาพ้ออัน บ่น่าเชื่อนะคะ ดอกนี้หน่อยมันปล่อยไหวเลยจ้ะ นี่ค่ะ ถามว่าหน่อยแฮงบ่ก็บ่แฮงนะคะ แต่มีความ ตั้งใจว่าเพื่อนๆเด้อจ้ะ คือจั่งน้ำเห็นเห็ดเผิ้งนี่แหละจ้ะ บอกแล้วจ้ะเพื่อนๆว่าตาน้ำ เห็นใบไม้เป็นเห็ดจ้ะ อุ้ยน่ะ แม่นอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ย่างนำแนมเห็ดนำ บัดนี้ก็ย้านเหยียบเด้อจ้ะเพื่อนๆ ว้าย ดอกน้อยแล้วจ้ะ เฮ้ย ทำใจลำบากจ้ะเพื่อนๆ เพราะอีหยัง เพราะว่าย้านเจ้าของบ่ได้กลับมาอีกจ้ะ ป่ามันไกลนะคะ ปั่นจักรยานเมื่อยนำจ้ะ ไป ขอบคุณมากนะจ๊ะ เพิ่นก็คือสิอยากเกิดมาให้น้ำเก็บนี่ล่ะจ้ะ น้ำจั่งย่างมาพ้อเนาะ เพื่อนๆ ป๊าด ดงเป็นดงเลยจ้ะเพื่อนๆ ดงเห็ดเผิ้ง เห็ดผลแม่มดจ้ะ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะ น้ำปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ มีน้ำมาวางไว้หั่น เพราะว่า จั่งสิได้จำง่ายจ้ะ นี่ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ เอาดอกนี้เน่าแล้วจ้ะ พี้ดอกว่าทันเน่า อือหือ เบิ่งจ้ะ สามดอก ดอกนี้ก็ ทำใจลำบากแฮงจ้ะเพื่อนๆ น้ำยามเมื่อคืนมาน้ำคิดว่าน่าจะเป็นพวก กวางนะคะ กวางป่าหมูป่าจ้ะ เพิ่นมา มาดูดจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีแต่ดอกอ่อนๆจ้ะ คือจังแมงอีหยังนี่ล่ะจ้ะ ไต่นำต้นนำโต เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ โทรศัพท์น้ำกะ เป็นคืออัน จะเมมโมรีนะคะเพื่อนๆ มันสิเต็มจ้ะ เบิ่งด้วยจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พอดีเราจะดานเอาไปฝากพี่เพิ่น ลาวอยากกินอยู่ ลาวบอก แล้วน่ะเอามีดมาตัดเด้อจ้ะ คนเด้อจ้ะเพื่อนๆ โทรศัพท์มันบ่ค่อย คล้ายๆ เมมโมรีเพิ่นจะเต็มแล้วจ้ะเพื่อนๆ น้ำตัดน้ำคือสิบ่ได้อันนี้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนๆ มักกะ ฝากซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจให้สาวเมืองศรีคนไกลบ้านโดนๆ นี่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เพื่อนๆ ป๊าด แฮกเซอร์จ้ะ ใหญ่เกือบส่ำฝ่ามือจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เพิ่นค่ะดอกหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะตามปิดรูเพิ่นจ้ะ นี่ค่ะ เกือกคักเพื่อนๆ เลย น้ำเกือกแฮงจ้ะ เดี๋ยวได้จะหาหม่องที่มันนั่นดีๆ ก่อนจ้ะเพื่อนๆ ป่านี่น้ำบ่เคยย่างเข้ามาจักเทื่อนะคะ น้ำหาเห็ดปีนี้มันหายากจ้ะ น้ำเลยลองย่างเข้ามาเบิ่งจ้ะ แต่เคยผ่านนะคะ แต่บ่เคยย่างเข้ามาจ้ะ คุณจ้ะ ลืม นี่ค่ะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำก็สิได้โง่เมื่อแล้วค่ะ เพราะว่า สิได้เมือเฮ็ดกับข้าวจ้ะ อันนี้ก็แม่นนะคะ หลายแฮงจนได้เลือกเอาจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ บ่ชัดบ่คมก็ขอโทษด้วยจ้ะ ฟ้าวนำนะคะ เพราะว่าน้ำมา <laughs> น้ำ อยากมาเก็บเห็ดแฮง น้ำอันแฟนน้ำลาวไปธุระไปอัน เฮ็ดนัดฉีดวัคซีนน่ะ ไข้หวัดใหญ่ก่อนกลับเมืองไทยนะจ๊ะเพื่อนๆ น้ำมาบอกลาว <laughs> พอลาวออกไปน้ำก็ฟ้าวออกมาจ้ะ แฟนน้ำลาวจ่ม ลาวบ่อยากให้มาจ้ะ แต่คนเก็บก็มักเก็บบัดนี้ <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ อุ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนจ้ะ เอ้ย เพื่อนๆ โคตรเห็ดอีหลีจ้ะ ขอโทษด้วยค่ะที่เว้าคำบ่สุภาพ ป่านี่ คุณจ้ะ อันนี้น้ำเลือกถ่ายแต่ดอกใหญ่ๆ ด้วยจ้ะเพื่อนๆ เมื่อกี้ที่น้ำเลือกเก็บน้ำบ่ได้ถ่ายลงจ้ะ พุ่นดอกหนึ่งนะคะ กระเป๋า พายเมือคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ ยามมันออกเอาก็บ่ทันจ้ะ นี่ สามดอกเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ หนึ่ง สอง สาม น้ำดุดป่าคัก เมือนี่ฟ้าว ฟ้าวล้างตัวล้างตนจ้ะเพื่อนๆ อาบน้ำ เบิ่งดอกนี้จ้ะ ดอกนวมๆ แน่น้ำก็บ่เอาจ้ะเพื่อนๆ ต้มละเหลืองเหลืองเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แต่เวลาเพิ่นถือกะ เฮาอันนี้ใหม่ๆ นะ เพิ่นจะออกดำๆ จ้ะ น้ำว่าเห็ดชนิดนี้ คือกันกับเห็ดท่าม เห็ดผึ้งท่ามบ้านเฮาจ้ะ โดยส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นจั่งใดคะ แล้วก็แซ่บนะคะ แกง ดึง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 จ้ะเนื้อเพิ่น เพื่อน้ำว่าสิย่างออกไปยามใดก็บ่ได้ย่าง แน่มากกับตุปุตุปีแซวอยู่จ้ะ บ่แม่นว่ามีแต่น้ำเด้อจ้ะมาหา ฮอยเพิ่นตัดไปก็มีนะคะ ใหม่ๆเลยจ้ะ นี่ นี่ค่ะ แข็งอยู่จ้ะเพื่อนๆ ปีนี้เห็ดออกหลายแฮง ตามจริงน้ำคิดว่าน้ำสิบ่ได้เก็บเลยเด้อค่ะ น้ำสิพายเมือใดบ่แค่นั้นล่ะจ้ะนี่ มาผู้เดียวจ้ะ มีเพื่อนๆเนาะค่ะ ถามน้ำว่ามีหมู่ย่างบ่ หมู่ที่เพิ่นอยู่นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะ พี่ลาวมักกินอยู่จ้ะ แต่ว่าลาวย่างบ่ค่อยได้จ้ะ น้ำก็เลยบ่อยากให้ลาวมาย่างนะคะ ลาวย่างบ่ค่อยได้ปานใดจ้ะ เพิ่นย่างแล้วเพิ่นปวดเอวเจ็บขาจังซี้จ้ะ น้ำก็ปวดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็มาจ้ะ ถึงเวลาแล้วก็ต้องอยากเก็บเห็ดจ้ะ นี่จ้ะ แล้วน้ำสิตัดแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าจ้ะเพื่อนๆ โทรศัพท์เพิ่นบ่ค่อย เมมโมรีคือสิเต็มนี่ล่ะจ้ะ